คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็สำหรับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Genie ทรี Wish นะครับผมในหน้าเว็บ Slot to Play นะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผมหรือควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอยู่ข้างๆเลยนะครับผมก็เรียกพ่อเรียกแม่เรียกปุงเรียกลุงเรียกอาเรียกป้าเรียกอะไรก็ได้ครับผมมานั่งดูด้วยกันนะครับผมสำหรับอายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะฮะอ่าโอเคผมวันนี้ก็ทุน หกหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับผมเบ็ดเบาๆแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเราจะมาขยี้กับเกมนี้นะครับ Genie ทรี Wishes นะครับผมพี่มะม่วงจะร่วงหรือเปล่านะฮะอ่าโอเคครับผมไปลุยกันนะครับ สวยๆเลยวันนี้เกมนี้ครับผมภาพสวยมากนะฮะเกมนี้ก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่อะไรนะครับผมแต่ว่าผมชอบเล่นอยู่นะเกมนี้ฮะโอเคครับผมสามร้อยหกสิบ บาทสวยๆครับผม เบ็ดหกสิบ บาทแตกสามร้อยหกสิบ บาทนี่ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับอืมไม่ธรรมดาเลยนะมาดูคอยดูฟรีเกมนะครับผมจะลงหรือเปล่านะฮะสำหรับ scatter นะฮะเป็นรูปตะเกียงเลยนะฮะตอนนี้เราก็ทำได้แค่ถูตะเกียงรอกันไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พี่ม่วงของเราจะออกมานะครับพี่จินนี่นะฮะไม่รู้ว่าต้องท่องมนต์ด้วยหรือเปล่านะฮะท่องมนต์ไม่เป็นด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ช่วงนี้ก็อัดๆไปก่อนนะครับผมเกมนี้ก็ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้เนาะก็ต้องปั่นหาฟรีเกมนะครับผมหรือว่า combo แจ่มๆกันเอาเองนะครับอืมวันนี้จะมีช็อตเด็ดอะไรหรือเปล่านะครับผมห้ามพลาดแต่แม้แม้แต่วินาทีเดียวเลยนะครับโอเคครับผมนี่ครับผมตัว Y ก็จะเป็นรูปพี่เจนนี่นั่นเองนะครับจินนี่นะฮะไม่ใช่เจนนี่นะครับจินนี่ทรีวิชนะครับผมพรพรสามข้อของจินนี่นะครับขอแค่ข้อเดียวก็พอแล้วนะฮะโอเคครับผม scatter เริ่มมาทีๆนะถี่หรือเปล่าไม่รู้ฮะมาทีละตัวละตัวนะครับผมมาทำให้เสียวไส้เล่นๆนะครับเล่นได้ทั้งวันครับผมเป็นหกสิบบาทจนกว่าเราจะได้กำไรนะครับผมไม่ได้กำไรก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> นะครับนี่ไง scatter โอ้โหหลุดโอ้โหนิดเดียวนะครับผมเกือบลงแล้วนะครับโอ้โหอะไรมันจะใจดำขนาดนี้ใจร้ายมากเกือบลงอยู่แล้วเบรกเสียนะทุกคนเบรกแตกครับผมถูจนมือไหม้แล้วนะตะเกียงเป็นรอยแล้วพี่จินนี่ก็ยังไม่ออกมานะครับ <coughs> โอเค สิบเก้า บาทครับผม มียี่สิบตังค์ มียี่สิบตังค์ด้วยนะฮะ มาเพื่อ โอ้โห ป๊บป๊บป๊บหมดไปเป็นพันแล้วนะทุกคน โอ้โห เร็วมากเลยนะครับผม ดูครับผม อาการไม่เข้าก็จะประมาณนี้เลยครับผม แป๊บเดียวหมดเป็นพันนะ แค่เบ็ดหกสิบบาทนะครับ โห ได้ได้แบบมีแตกบ้างอะไรบ้าง มันก็จะไม่ประมาณนี้นะผม สวยฮะ แปดสิบหกบาท เออ แตกบ้างดี โอ้โห เออ ร้อยสิบห้าบาทยี่สิบตังค์ครับผม อืม ยี่สิบตังค์ไม่เอาฮะ ไม่เอา เต็มเต็มไปเลยเพื่อน ปัดเศษให้หน่อยดิ โอ้โห อึ๊บ สวยครับผม สองร้อยสี่สิบครับผม ห้าแถวจานหนูฮะ สองสี่สิบมาอีกแล้วครับผม โอ้ สวยๆ อ่า เริ่มแตกบ่อยขึ้นนะฮะ เป็นนิมิตหมายอันดีว่าเราจะได้เข้า อ่า เข้าใกล้ scatter นะครับทุกคน จริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ คิดไปเองหรือเปล่า ก็ทำให้ตัวเองมีกำลังใจในการปั่นนะครับผม ก็ คิดอะไรไปเรื่อยนะฮะ ร้อยยี่สิบสี่ครับผมนี่ฮะ เริ่มแตกทีๆแล้วนะครับ พอได้เลย ก็เงียบอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห แม่เจ้า scatter ไม่เข้าก็ได้หกสิบบาทนะครับ สองตัวครับผมขึ้นไปได้หกสิบบาทเลยนะฮะ จำอยู่นะ บางเกม scatter เข้าสองตัวไม่ได้ตังค์นะ แต่ว่าเกมนี้สองตัวได้ตังค์นะครับ เออ เอาซี่ เอาซี่ เจ็ดสิบสองบาทครับผม กับแหวนสวยๆเลย แหวนมณีสีฟ้า โอ้โห วาย ฟีเจอร์พรวายครับ โอ้โห แล้วเข้าช่องแรกกับช่องสุดท้ายครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย แต่ก็ยังดีครับผม เป็น big win ไปนะฮะ จะเข้าห่างกันไปไหนครับผม โอ้โห แต่เยอะอยู่นะ ทำไปเล่นไปดู อู้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม เออ เอาเรื่องว่ะ เอาเลยครับผม เราเอาทุนของเรากลับมาคืนได้แล้วนะ โอ้โห ฟีเจอร์พรวายเข้าประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะบันเทิงหน่อยนะครับ เมื่อกี้คิดว่าจะแตกไม่เยอะนะ ก็ สองพัน บาทก็ถือว่าโอเคเลยนะ bet หกสิบ บาทนะครับ แล้ว scatter ตามมาเลยครับผม โอ้โห <coughs> หกเสียบ เข้าสองตัวน่าอายมากเลยนะครับ โอ้โห ยังนะครับผม <coughs> แตกปั๊บก็หายไปอีกแล้วนะครับ scatter นี่จะมาหรือเปล่า หลับไปแล้วมั้ง หลับเป็นตายเลยฮะ จีนี่เราวันนี้ครับผม สวย โอเคครับผม สามร้อยสามสิบหก นะครับผม สำหรับดอกนี้ฮะ <coughs> ขอแค่ตัว Y เข้าช่องสองสามนี่ก็โอเคเฮ้ย scatter รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะเพื่อน โอ้โห ไม่มาไม่ได้แนวนะฮะ รอมานานแล้ว อึ๊บอึ๊บโอ้โห ใจจืดใจดำจริงๆ ไม่ยอมมาเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย ส่งแค่ feature พร Y มาแค่รอบเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับ ครับทุนก็เริ่มลดอีกแล้วนะครับผม แต่ว่าลดไม่เยอะนะทุกคนนะ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆไปก็เยอะเหมือนกันนะ เหมือนเมื่อกี้เนี่ยผมล่อไปซะเป็นพันเลยนะ อ่า แล้ว scatter ครับผม โอ้โห หลุดไปแล้วหนึ่ง <coughs> สองแถวสุดท้ายครับผม อึ๊บ อึ๊บ ไม่มาครับผม ความหวังหมู่บ้านอยู่ที่แถวสุดท้ายแล้วครับ หลุดอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ไม่ยอมมาครับ เปรี้ยวเหลือเกินนะ scatter เกมนี้ เปรี้ยวเหลือเกิน เปรี้ยวจริงๆ เปรี้ยวจนเข็ดวันนะฮะ โหมังกุฎหูถ้าได้ห้าแถวนี้บันเทิงนะครับผม แพงอยู่นะ โอ้โห ต้องมาแล้วล่ะเพื่อน หลุดอีกแล้วครับผม โอ้โห รอบนี้ไม่มีผิดพลาดนะครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับผม ก็น่าจะเลือกไปที่ สิบสอง หมุนฟรีนะครับผม เพราะว่าเป็นอะไรที่ขอเยอะๆไว้ก่อนนะครับ เยอะไว้ก่อนเพราะสอนไว้นะครับ โอเค จัดไปครับผม ใน free game ก็จะไม่มีตัวถูกเลยนะครับผม จะมีแค่ตัวแพงๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่า ตัวอักษรภาษาอังกฤษจะไม่มีในเพานะครับผม โอ้ สวยครับผม เกมนี้เป็นอะไรที่แบบแตกบ่อย ฟรี free game แตกดีนะ แต่ต้องดูว่าจะแตกเยอะหรือแตกน้อยนะครับ โอ้ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับผม นี่ครับผม เข้า free game ปั๊บก็ได้กำไร สองพัน เลยนะฮะ สวยอยู่นะ เออ สองพัน ก็ถือว่าโอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้ เอานี่ครับผมมาอีกแล้วนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบฮะ สามพัน บาทไปครับ มาอีกแล้วจ้ะ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ แตกทุกดอกกันไปเลยทีเดียว สี่ร้อยแปดสิบ <coughs> โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบฮะ อ่า ดอกนี้พลาดนะครับผม สุดท้ายว่าไง พลาดไปครับผม โอ้โห เสียดายครับผม ไม่แตกทุกดอกนะครับ ได้ไปทั้งหมด สี่พันสามร้อยสี่สิบแปดสิบแปดสิบ ตังค์นะครับผม โอเค รู้เรื่อง ก็สำหรับช่วงนี้ก็ยังเป็นกำไรแล้วนะครับผม สี่พัน นะฮะ ก็ไปต่อกันแล้วกันนะครับผม อีกสักพักหนึ่งนะฮะ ปั่นกันชิวๆไปฮะอื ม เอาละเข้าฟรีเกมเงียบไปเลยนะครับ ยังคง bet เดิมนะฮะหกสิบบาทเรื่อยๆเลยฮะ เพราะว่าการเปลี่ยน bet ผมไม่ค่อยเปลี่ยน bet สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเปลี่ยน bet เหมือนเหมือนจะเป็นเปลี่ยนการเปลี่ยนหน้าลายนะครับ ที่ผมเคยบอกไว้หรือเปล่านะฮะ ถ้า bet นี้ก็จะเล่นไปมันก็อาจจะเป็นแบบ นะฮะถ้าเปลี่ยน bet ปั๊บมันอาจจะเริ่มใหม่ reset ใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเหมือนเริ่มใหม่อะไรเงี้ยผมคิดว่าอย่างงี้นะเพราะผมเคยเล่นแล้วเปลี่ยน bet แล้วมันไม่ค่อยโดนนะฮะแต่บางทีก็โดนนะแต่ว่าส่วนน้อยครับ ผมไม่ค่อยไล่ bet เนี่ยผมจะเล่น bet เดิมๆครับผม bet ซ้ำเดียวจนจบเกมนะครับผม โอเคครับผม ช่วงนี้ก็ เล่นขายยาไปก่อนนะฮะ เผื่อจะมี scatter เข้าอีกรอบนะครับนี่ไง นี่ไงโอ้โหหลุดไปแล้วโอ้โหเกือบได้ scatter อีกรอบนะครับผม อือหือไอเสือ จะมาไหมหนอ scatter ครับผม โหจังหวะนี้ต้องมาแล้วล่ะเพื่อนโอ้โหไม่มาไม่ได้แนวนะฮะ อึ๊บโอ้โห เข้าสองตัวบ่อยมากเลยนะทำให้ใจหวิวตลอดเลย อ่ะเป็นไงเป็นกันครับผม เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า โอ้โห นิดเดียว โอ้โหเป็นไปได้นะฮะดูครับผม เป็นไปได้ เออว่าไง โหถ้าวืดดอกนี้ผมเลิกเลยนะ เลิกเลยนะครับ โอเคน่าจะสมควรเลิกครับผมน่าจะไม่มาละมาหลอกกันแบบนี้เนาะ เอาอีกแล้วครับทุกคนเอาอีกแล้วฮะเอาอีกแล้ว จะหลอกผมไปถึงไหน จะหลอกผมไปถึงไหนเรียบร้อยโอเคผมก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ